อย่างวันเป็นเรื่องวันนี้บ้างวันนี้มาให้กำลังใจ คุณชิน
วันนี้มาให้กำลังใจคุณชินโวเขาตั้งใจอะคือพี่ชินเป็นคนตั้งใจกับทุกเรื่องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ เออ
เนี่ยมีของขวัญให้แล้วนะแต่เยนนี่ก็มีนะไอ้นี่ก็
เออ เออ
หนู
ตัดหน้าทุกอย่างนะแม่
คือพวกนี้หนูจะถ่ายละครกับพี่ชินไงก็เป็น feel ว่า
เออ
ก็ไม่ได้อะไรก็เป็น feel ว่าก็ให้แล้วก็อาจจะมีจุบหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าเธอต้องฉันขอโทษเธอไว้ก่อนตรงนี้เลยนะต่อหน้าสื่อเลยว่า
เออ เออ
สรุปสิ้นปีก็คือ
สิ้นปีก็คือ
นนเข้าบ้านแทนบ้านแทนแต่เจ้าของ
เป็นหนูค่ะ
บ้านหนู
เดิม
เป็นหนู
อะเยนนี่นะ
นนเออ
แต่พี่ชินรักเอ็นดูนางมากอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณ
เออ
หนูก็เอ็นดูเขาหนูก็พยายามหนูอยู่กองหนูพยายามดูแลให้ดีที่สุด
นั้น
เออ
เหมือนเป็นสมบัติของ
ดูแล
ดูอะไร
เขา
ลูกเลย
ดูทั้งหมดตั้งแต่หัวจะหลด
โอ
แสดงว่าคือเราไว้ใจได้
้
ไว้ใจได้ใช่ไหม
ไว้ใจได้ไว้ใจได้มั้งเออ
ไว้ใจไหมไว้ใจไหม
เขาไม่เอาฉันอยู่แล้วค่ะเธอมาเป็นคอนเทนต์ค่ะน้องในลง TikTok ติ๊กอะไรก็อย่าไปคิดเยอะนะลี่เนี่ยเขาก็ถามมาเป็นคอนเทนต์หนู
ใช่ไหม
ใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
เออ สบายใจได้เนาะอยู่กับนนท์อ่ะ
สบายใจอยู่แล้วค่ะอยู่กับนนท์เออพวก
เดี๋ยวก็แต่งแล้วมั้ง
โอ้ย
ใครแต่งใครคือ
ใครแต่ง
หนูอะ
เจ้าสาว
แต่งหญิง
เออจริงๆตอนนี้คือบ้านเรียบร้อยแล้วหรือยังหรือว่าที่
บ้านคือตอนนี้ 3D ทุกอย่างเสร็จแล้วน่าจะเสร็จประมาณกลางปีหน้าค่ะ ประมาณนั้น
พร้อมไหมล่ะ
มันก็พร้อมตลอดอยู่แล้วไหม
ใช่ไหม
เออเขาก็มาขนาดนี้แต่นางคือนางก็รู้หมดแหละว่าแบบว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือหนูไม่เร่งไม่รีบขอแค่ว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติพอ
ไม่เล่มจริงอ่ะ
ไม่เร่งจริงๆอยากให้บ้านเสร็จก่อน
เล่มอยู่ โนโนเล่ม
ป่าไม่เป็นไรไม่ได้พูดอะไรเลย
อยากให้บ้านเสร็จก่อน
อ๋อ
plan กันไว้แบบนี้ค่ะใช่
แสดงว่าเสร็จโปรเจกต์นี้น่าจะแบบเห็นอะไรเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น
น่าจะรวมๆแล้วน่าจะแบบคิวงานได้
หลวมๆกิ้วหลวม
เดี๋ยวมีอะไรถามผู้จัดการหนูได้ผู้จัดการหนูรู้ทุกเรื่อง
ๆเออ
อ่ะไม่งั้นถามเพื่อนเขาเตรียมเลือกสีเขาเตรียมเพื่อนเจ้าสาว
เขาเตรียมเออ
ก็ไปไหนก็จะใส่ชุดสวยๆไปก่อนหมายถึงว่าเขาเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วไง
โอ้ ย อ๋อ
ใช่ใส่สีขาวใส่ไปชุดเป็นราตรีเป็นหางปลาไปเป็น feel
พักเนี้ยเหรอ เนี่ย เนี่ย
จริงๆมันมีกังวลมะเพราะว่าทุกคนบอกว่าถ้าเขาจะคุกเมื่อไหร่ก็ต้องเมื่อนั้น
เผื่อเขาจู่โจมเงี้ย
คือผู้จัดการพี่โน้ตหนูเนี่ยจะไม่มีทางไม่รู้
เออ อ๋อ
คือ
เขาอาจจะไม่บอกค่ะ
ไม่มีทางคือพี่ชินเนี่ย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
คือพี่ชินจะบอกผู้จัดการหนูคนแรกอยู่แล้วผู้จัดการเดียวกันไงก็จะรู้ทุกเรื่องอยู่แล้วแต่ถ้า
เออเออ เออ เออ
เอาแล้วผู้จัดการต้องไม่รู้
เออ ที่แต่งมาเขาก็ไม่รอดนะ
ก็ไม่รู้สินะ
เออ
เออเป็นเซอร์ไพรส์ทิปตลอดเลยนะ
คือนางก็ชอบเหมือนแบบเปรยๆว่าเอ้ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะขอเธอยังไงอะไรอย่างเงี้ย
โอ
และเรา
้
ประมาณนั้น
พอเขาเปิดมานี้เรามีความพร้อมแค่ไหน
คือตอนนี้ก็ได้ไงมันไม่ติดเข้าใจไหมโอ้ยใจเย็นๆ
โอ้ย เอาวันนี้เลยไหมล่ะ
ห
<laughs>
า
จริงๆเรากังวลอะไรเพราะหลายคนบอกกังวลชุดกังวลหน้าไม่สวยหรือว่า
เอาหนูไม่ได้กังวลชุดไม่ได้กังวลหน้าหนูชอบความธรรมชาติอยู่แล้ว
เออ เออ
อะไรก็ได้ได้หมด
โทษนะคะหนูขอพูดตรงนี้เลยนะ
เออ
ไม่กังวลหน้าไม่กังวลชุดไม่กังวลแหวน
แต่
สามอันเนี้ยโคตรกังวลเลยล่ะย้อนแย้งน้องเจ้าหนูจะเป็นย้อนแย้งแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าพี่ชินกับลี่อะเวลาอยู่ด้วยกันมันจะมีความแบบ
เต็ม ใช่ไหม
ธรรมชาติแบบบอกไม่ถูกอะแล้วมันเวลาอยู่ด้วยกันมันมีเสน่ห์มากตามเห็นใน
เออ เออ
TikTok อะหนูก็จะจิกเท้าตลอดเพราะหนูรู้สึกว่ามันบางเรื่อง
ใช่ไหม
แป๊บนึง
ไม่จำเป็น
สีหน้าผู้ชนะมากดูหน้าดิ
ก็แค่เรื่องเดียวค่ะ เพราะว่าเราพูดไม่ทันอยู่แล้วค่ะพี่
โอ้
นะคะ
แต่ว่าของนนท์อ่ะก็คือ คอนเทนต์ส่วนใหญ่ก็คือติดติดนี้ตลอด
คือหนูอะเอ็นดูไง
อ่า อ่าฮะ
เออ
รักไง
เออ
อืม
เรื่องที่พูดมาทั้งหมดคือเรื่องจริง 100% แฟนเธอบอกฉันจ้าแต่เขาไม่ได้พูดกับเธอเขากลัวทะเลาะค่ะเนาะ
ใช่ไหม
เขาขยับนนบางสิ่งที่มึงพูดเป็นสิ่งจริงที่กูไม่กล้าพูดกับมันถ้ากูพูดกับมันน่ะทะเลาะ
เอ้านี่คือสารจากพี่จีนเหรอ
อ๋อก็คือเป็นร่างทรงแล้ว
ก็ลอยๆอาจจะเป็นบางคนที่บอกไม่ได้ชินวุฒินั่นแหละ
อ๋อ
ไม่พี่ชินก็ชอบบอกว่าเวลาไปกองก็ชอบไปพูดไปเมาส์อะไรอะไรก็ไม่รู้
แล้วมันเรื่องจริงไหมที่เขาเมาอ่ะ
เออ
ไม่จริงหรอก
แต่ล่าสุดเล่าให้หนูฟังทุกเรื่องเลยอะแล้ววันนั้นเจอลี่กับพี่ชินพร้อมกันลี่หันไปถามคนเล่าขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อ
บางเรื่องไม่ต้องพูดมากขนาดนี้ก็ได้ป่ะ
แล้วปกติพี่ชินเป็นคนไม่พูด
เออ
นะเข้าใจปะคือเขาเป็นคนไม่พูดแล้วพวกไล่นี่ฟังว่ามึงสนิทกันเบอร์ไหน
เออ
เรื่องไหนเรื่องไหน
หรอ หนูไม่รู้เขาเล่าเรื่องอะไรอย่างอันนี้ขี้บ่นบางทีพูดเยอะเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
หนูพูดเลยนะว่า
เอ๊ะ
เยอะเลยนะครับแต่ว่าน่ารักเขาพูดถึงลี่อะพี่ชินเวลาพูดถึงลี่จะพูดแต่ในสิ่งที่ดีๆเพราะว่าลี่เป็นคนที่แคร์ทุกคนแคร์เพื่อนแคร์ฝูงแคร์แฟนทุกอย่างคือเหมือนแบบเหมือนเขาจะพูดแต่ในด้านดีแต่อาจจะติดตลกหน่อยอีนี่เขาไม่ค่อยชอบ
เออ อ๋อเหรอไม่ชอบโบ๊ะบ๊ะเหรอ
เป็น feel เหมือนไม่ชอบให้แซวไม่ชอบโดนแซว
อย่าไปฟังอะไรมันมากผ่านครึ่งมากเนาะคุณผู้ชม
มึงสาบานนิ้วเลย3นิ้วต่อหน้าไฟตรงนี้
ยกมือเออยกมือ
เดี๋ยวไฟดับเลยนะตรงเนี้ย
เออ
อ่ะเดี๋ยวโชว์นิ้วนะนิ้วพร้อมไหมถ้าต้องใส่เออ
ก็ได้อยู่
เมื่อกี้คุยเรื่องแหวนอยู่นะ
เออ
คุยอีกแล้ว
คุยกับหนู
ไม่ใช่
ก็คือให้บอกนนท์ให้ไปเล่าให้ชินฟังในกอง
จะได้ซื้อ
เออ
อ่า
ตามจำนวนน้ำจำนวนอะไร
เออ
กี่ปีแล้วกี่ปี
หนู9ปีที่ 9
เก้าเอาไปเลย90กะลัด
9 เม็ดไอ้9 กะรัตนะ
9 เมตร
แม่แกก็นะ90
ใหญ่มาก
กะรัตใหญ่กว่าอุบลอีกเด้อตรงเนี้ย ใหญ่กว่าตรงนี้อีกนะ
ตามนั้นเดี๋ยวก็ได้เห็นเดี๋ยวก็ได้อะไรกันเอง
ใช่ไหม เออโอเคสนุกจัง
ใช่ ขอบคุณสนุกจังคุยไปเรื่อยขอบคุณค่ะ